กลับมาอยู่กับศิลป์สโมสรนะครับ ถ้าใครสังเกตกันให้ดีนะครับนวนิยายยุคหลังๆนะครับรวมไปถึงละครโทรทัศน์เนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะถูกสร้างมาจากการเขียนนิยายรูปแบบที่เรียกว่าเป็นนิยายชุดนะครับ ซึ่งมีโครงเรื่องหลักใหญ่เป็นโครงเรื่องหนึ่งแล้วก็มีตัวละครหลายตัวละครนะครับ ซึ่งนอกจากจะสร้างความแปลกใหม่ให้กับวงการนิยายแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งเองก็ดูเหมือนว่าจะเข้ากับวงการละครด้วย ซึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยก็นิยมขายดารานักแสดงมาเป็นชุดใหญ่ ๆ เลยเหมือนกันนะครับ ต้องมาถามทั้งสองท่านนี้เพราะว่าต้องบอกว่าเป็นคนที่ เป็นเริ่มกระแสนะในการเขียนนิยายในแบบรูปแบบเป็นชุดยาวๆมีตัวละครร่วมกันเนี่ยหลายตัวเป็นเรื่องแรกใช่ไหมครับ
ที่จริงก็เหมือนกับนิยายที่เป็นตัวละครเชื่อมโยงกันเนี่ยก็ก็เคยมีมาบ้างก็คือนักเขียนอย่างคุณกิ่งฉัตรอะไรเงี้ยค่ะก็มีอย่าง
อืม
เรื่องที่เป็นละครอยู่ตอนนี้มายาตะวันมนจันทราฟ้ากระจ่างดาวเนี่ยก็เป็นคล้ายๆว่าเป็นชุดเหมือนกันแต่ว่าคือเป็นคนเขียนนักเขียนท่านเดียวที่เขียนตัวละครก็ต่อเนื่องกันนะคะแต่ว่าที่เราเขียนเรื่องสี่หัวใจแห่งขุนเขาบ้านไร่ปลายฝันนะคะ เมื่อสักประมาณสามสี่ห้าปีก่อน
สี่ปีสี่
อ่า
ค่ะ
ปีที่แล้ว
ครับ
ก็เหมือนกับเป็นอาจจะเป็นครั้งแรกที่มีนักเขียนห้าคนไม่ได้เป็นนักเขียนคนเดียวกันมาเขียน
อืม
นิยายที่มันเป็นเรื่องเดียวกันแต่ว่ามีห้าเอ่อเรื่องย่อยๆของตัวละครแต่ละตัวในในเรื่องนั้นๆมีเหตุการณ์ตัวละครแต่ละตัวมีเหตุการณ์ของเขาเอง
อืม อืม
ก็อาจจะตอนก็อาจจะเหมือนกับว่าเป็น ยุคแรกๆที่ที่เราเริ่มมาเขียน
อืมอ่ะจริงๆส่วนหนึ่งก็ถามว่าเอ๊ะอะไรทำให้ไอ้นวนิยายแบบนี้มันดูจะประสบความสำเร็จแล้วก็ไปได้ดีกับกับนักอ่านกับคนดูละคร ยุคนี้ฮะ
ก็คือคือเริ่มแรกจริงๆเนี่ย ต้องบอกว่าเราเรา สี่ห้าคนเนี่ยรวมทั้งบก ก็ก็มานั่งประชุมร่วมกันว่าเออเนี่ยตอนนี้คือหนังสือมันเยอะมากในตลาดเราเราจะทำยังไงให้หนังสือของเราเนี่ยมันมันโดดเด่นอยู่บนชั้นเนี่ย
ครับ อืม
เราก็ต้องหาวิธี
ต้องมีจุดขายว่ากันแบบนั้น
จุดขายอ่าก็เลยเอ๊ะ
ค่ะ
ก็ประชุมกันไปประชุมกันมาก็ตกลงกันที่ ทำนิยายซีรีส์ซึ่ง
อ่า
ซึ่งมีนักเขียนสี่คนมาเขียน นิยายพล็อตพล็อตโครงพล็อตใหญ่
ครับ
ร่วมกันแต่ว่ามันจะมี
ครับ
<coughs> ตัวละครของแต่ละคนเนี่ย ดำเนินชีวิตของแต่ละแต่ละคนไปก็
อืม
พอประชุมกันเสร็จก็ต่างคนก็ต่างไปคิดพล็อตกันมาแล้วก็เอามารวมรวมกันแล้วก็ พอพอเอา
ฮะ
วางวางแผงเนี่ย
ครับ
ก็ ค่อนข้างมีเอ่อเขาเรียกอะไรมีกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดี
อืม
คราวนี้พอคุณ
ครับ
น่าจะผู้จัดท่านหนึ่งครับเขาเขาเขาได้มีโอกาสมาอ่าน
อืม
นวนิยายชุดนี้เขาก็สนใจก็เลยไปเสนอช่องปรากฏว่าช่องก็สนใจเหมือนกันเพราะว่า
ครับ อืม
คิดว่าน่าจะเป็นที่เพราะว่าตัวละครมันเยอะ สามารถรองรับกับ พวกดาราที่
ที่เกิดใหม่ๆยุคนี้ปัจจุบันได้นะจริงๆการเขียนเอ่อนวนิยายซึ่งมันมีตัวละครเยอะขนาดนี้ต้องแบบว่าต่างคนต่างเขียนด้วยแต่ว่าต้องเอามารวมกันให้มันดูเป็นเนื้อเดียวกันได้เนี่ยมันต้องมีการวางแผนกันพอสมควรนะ
ที่เกิดมาใหม่ใช่ ใช่
แล้ววิธีการ กว่าที่จะมาเป็นแต่ละแต่ละเรื่องแต่ละชุดเนี่ยมันต้องพูดคุยกันเยอะขนาดไหนครับ
ก็คือต้องพูดคุยกันตั้งแต่แรกเริ่มเลยอะค่ะว่าคือสมมติว่าเราเรารู้แล้วว่าเราจะเขียนเรื่องเนี้ย มีเป็นเรื่องเกี่ยวกับอย่างเรื่องบ้านไร่ปลายฝันนะพี่น้องสี่คนเป็นแฝดสี่คนแล้วก็มีพี่พี่ชายสามคนแล้วกับน้องคนน้องสาวคนหนึ่งแล้วก็รู้พล็อตประมาณนี้ละแต่ละคนทำอาชีพต่างๆกันคนหนึงดูรีสอร์ทคนหนึงดูฟาร์มโคนมคนหนึงดูไร่องุ่นคนหนึงเป็นหมอน้องสาวเป็นหมออย่างเงี้ยเราก็รู้ประมาณนี้ใช่ไหมคะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือเราก็ต้องไป
อืม อืม ครับ
เราก็ต้องมาคุยกันแต่แรกเลยว่าคุยกันทุกอย่างที่ข้อมูลที่เราใช้ร่วมกันอย่างเช่นบ้านเนี่ยเราบ้านหน้าตาเป็นยังไงในบริเวณบ้านอะกว้างกี่ไร่
อืม อืม เดี๋ยวถ้าคนแต่ละคนบรรยายไป
มี ใช่ มันจะไม่เหมือนกันก็คือวาดพี่ซ่อนกลิ่นก็วาดแผนที่ออกมาเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่ะฮะ
คือคือตอนนั้นเราเราก็
แล้วก็
ไปไปชมสถานที่จริงกันเลย
เราไปที่ ปากช่องเนี่ยไปที่เขา
<laughs> ไปปากช่องกัน
ถึงขนาดต้องวาด
ปากช่องไป
storyboard กันไหมฮะ
ใช่ก็ก็
ตอนคร่าวๆครับเป็น
คล้ายๆ
ต้องวาดเหมือนกัน
คร่าวๆค่ะว่าในกระดาษวาดแผนที่ว่าเออตรงนี้รีสอร์ทตรงนี้นะแล้วก็
เป็นเป็นในกระดาษ
ไร่องุ่นอยู่ตรงนี้ฟาร์มโคนมตรงนี้มีวัวกี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีหมดทุกอย่างมีมีแม่น้ำตัดผ่านตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคราวนี้ทุกคนอธิบายก็จะเหมือนกันหมด รวมถึงเรื่องของตัวละครที่มันที่ใช้ร่วมกันอย่างเช่น
ครับ
คนงานในบ้านอย่างเงี้ยค่ะเออจะต้องชื่ออะไรบ้าง
อืม
คุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่
ฮะ
ต้องมีว่าคุณพ่อคุณแม่หน้าตาเป็นยังไงก็ต้องมีก็อาจจะหาหารูปดารานะมามา
อ่าฮะ
ดาราเราก็เลือกมา
คือคือมันต้องสร้าง image ให้ทุกคน
อืม
ให้เหมือนกัน
เห็นเห็นเหมือนกันหมด
ฮะอย่าง ฮะ
เราก็เลยมาคิดว่าเอ้ยเราจะทำงานดีเราก็
ค่ะ
ให้แต่ละคนเนี่ยไปหา
เอออย่างยกยกตัวอย่าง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 ของอย่างของไอชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพนี่ต้องทำยังไงถึงจะรู้ว่าใครเป็นใครผมก็มีตัวละครที่จะต้องโผล่ทุกตอนโผล่ทุกตอนอยู่
ค่ะ
ใช่
ตลอดเวลา
ก็คล้ายกันก็คือจะจะมีการเราก็เลือกมาเลยว่าอย่าง
คล้ายกัน
คือของแต่ละคนอย่างเงี้ยค่ะพระเอกแต่ละคนการบ้านของที่คนต้องทำก็คือว่าหามาว่าอย่างคุณชายธราธรเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงพี่พี่ดาราก็จะไปหารูปมารูปอาจจะเป็นดาราก็ได้หรือจะเป็นก็ส่วนใหญ่ก็เป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะมาแบบคุณชายธราธรเนี่ยหน้าประมาณหน้าตาประมาณนี้บุคลิกก็จะเขียนอธิบายไว้
ตกเป็นรูปใครฮะ ครับ อืม
น่าจะเป็นคุณก้องสหรัฐ
บุคลิกเป็นยังไงจำไม่ได้ ประมาณนั้นแล้วก็เลือกรูปคุณ
อื ม
ดาราที่พี่เขาคิดว่าเออเหมาะที่จะเป็นคุณชายธราธรอะไรอย่างเงี้ย
เป็น พี่ชายคนโตได้อะไรเงี้ยครับ
ใช่
อืม
ก็เลือกมาแล้วก็ทุกคนก็ต้องทำแบบนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้กันเวลาแต่ละคนอื่นๆมาอ่านมาเห็นว่าอ๋อคุณชายประวรรุตนั้น เขา
ต้องลุกประมาณนี้
หน้าอธิบายอธิบายก็หน้าเป็นประมาณนี้หน้าไทยๆตาหวานๆเลยประมาณนี้แล้วก็แบบอ่ะบุคลิกเป็นยังไงแล้วค่ะนิสัยก็คือทุกคนก็ต้องเหมือนแลกเปลี่ยนบุคลิกตัวละครที่ที่มีอยู่ในเรื่องนี้อะค่ะส่วนตัวละครร่วมกันก็ช่วยกันนึกช่วยกันคิดบางทีอย่างของที่ซ่อนกลิ่นเนี่ยจะมีตัว
อืม
ตัวร้ายชื่อศินินุชโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับ
เป็นตัวเด่นในเรื่องของเขาแต่อย่างเรื่องอื่นๆอ่ะเราก็อาจจะหยิบไปตัวนี้ไปเล่นได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
เหมือนกับเราก็คุยกันตลอดเวลาว่าเกี่ยวกับ ตัวละครที่จะปรากฏในแต่ละเรื่องของแต่ละคนแล้วก็หยิบออกมาหยิบตัวนั้นมาเล่นนิดนึงเอามาเกริ่นเอาไว้นิดนึงอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นการสร้างสีสันค่ะ
ครับ ฮะ อืมจริงๆต้องถามว่าส่วนหนึ่งเนี่ยพอเวลาเรามีโครงเรื่องแบบนี้เล่าเรื่องกันแบบนี้เนี่ยนะฮะเอ่อการเขียนนิยายร่วมกันหลายๆคนเนี่ยก็จริงแล้วความยากง่ายของมันคืออะไรฮะ
ค่ะ
ความยากก็คือเราเราต้องคุม character ของตัวละคร ของเรื่องอื่นให้ให้ให้ได้เหมือนกันที่สุด
อืม
อย่างที่บอกก็คือเราต้อง ต้องทำการบ้านกันพอสมควรก็คือ เอา หน้าตาดาราบางคนเนี่ยมามามาเป็น image
อืม
เออเราก็จะเวลาเราเขียนถึงเขาเราก็ต้องนึกเสร็จแล้วเมื่อเมื่อเราเขียนถึงเขาเนี่ยเราก็จะส่ง
อืม
เวียนส่งให้ให้ให้แต่ละคนอ่านว่าเออเนี่ยบุคลิก ของคุณชายใหญ่เนี่ยโอโอเคไหม
อืม
อ่าบุคลิกของปวรุษแบบนี้โอเคไหมที่เราเขียนลงไปเนี่ยถ้าถ้าถ้ามันไม่ตรงกับที่เจ้าของผู้ควบคุม
ฮะ
character เขาก็จะติงมาว่าเออเนี่ยเขาไม่พูดอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
อ๋อก็คือต้องต้องแลกกันอ่านประมาณหนึ่ง
ต้องแลกกันอ่าน
ใช่
ใช่
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยพอเวลาเขียนแบบนี้เนี่ยมันอย่างที่เราเขียนมายุคเราเป็นของเราเป็นพีเรียดใช่ไหมคนเขียนมาก็เยอะของเรามันมีความแตกต่างจากนิยายพีเรียดหรือเรื่องราวที่คนอื่นเขียนมาเนี่ยพอเป็นยุคใหม่ของเราเขียนเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างหรือเปล่าครับจาก
คือ
วิธีนิยายในอดีต
คือคนคนส่วนใหญ่ที่ที่นึกถึงนิยายพีเรียดเนี่ยเขาก็จะนึกถึงว่าโอ้
เนิบหน้าสวย
ภาษาสละสลวยอะไรอย่างนี้
สวย
จริงๆแล้วจริงๆแล้วอยากให้มองว่าอันนี้มันเป็น นิยายนิยายพีเรียดซึ่งเขียนโดยคนรุ่นใหม่
อื ม
ไอ้ศัพท์แสงการบรรยายเนี่ยมันมันอาจจะ มันอาจจะไม่ไม่เหมือนคนสมัยก่อนเขียนแต่ว่าในในการใช้ชีวิตของตัวละครหรือคำพูดของตัวละครเนี่ยเราก็พยายามให้ใกล้เคียงคนสมัยนั้นให้ได้มากที่สุดแต่ว่าไอ้ช่วงบรรยายเนี่ยมันอาจจะเป็น
อืม อืม ฮะ
เขาเรียกอะไรเป็นสไตล์การเขียนของเราเอง
เหมือนกับว่าคนคนอ่านสมัยเนี้ยต้องแบบเหมือนต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเขาจะชอบความรวดเร็ว อาจจะแบบต้องเหมือนกับ
อืม
ถึงจะเขียนนิยายพีเรียดแต่ว่าเขียนในยุคสมัยให้ให้ให้แบบให้คนสมัยนี้อ่านอาจจะต้องแบบให้มันเร็วขึ้น
อ่า
ค่ะทำให้มันกระชับรวดเร็วมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะเหมือนกับว่า
ฮะ
พระเอกนางเอกก็เจอกันเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรอะไรต่างๆมันก็
อ่า ไม่ใช่แบบว่ามาอ่านมา ไปครึ่งเรื่องยังไม่เจอกันอย่างนี้ก็ไม่มีนะ
คือคนคือคนคนในในยุคสมัยก่อนเนี่ยคือเขามีเขามีความอดทนนะเขาหมายถึงว่าเขาเขาไม่ได้คือชีวิตเขาไม่ได้เร่งร้อนนะเขาก็จะค่อยๆอ่านซึมซับภาษาที่สวยงาม
ละเมียดละไมอ่า
อืม
วรรณศิลป์ที่สวยงามไปแล้วก็เขาก็ค่อยๆอ่านมีความดื่มด่ำไปใช่ไหมคะแต่ว่าอย่างสมัยนี้อาจจะต้องแบบเออเรื่องก็อาจจะ
ฮะแล้วจริง อืม
ต้อง เรื่องก็อาจจะต้องดำเนินที่มันเร็วขึ้นนิดนึง
คือคือ
ก็คือให้ให้ปรับให้เหมาะกับยุคสมัย
ใช่
ใช
ปัจจุบันใช่
บางที
่
ไหมครับ
ภาษามันมันยากไป เด็กสมัยนี้มันก็จะเข้าไม่ถึงอะไรเงี้ย
อ่า
อะไรประมาณ
ครับ
ก็คือ
นี้ค่ะ
ให้มันร่วมสมัยมากขึ้น
มีความร่วมสมัยในวิธีการเล่าเรื่องแต่ว่าบรรยากาศของเรื่องเนี่ยก็ยังเป็นยุคก่อน
ฮะแต่จริงๆพล็อตที่เราเขียนนี่ส่วนใหญ่เปลี่ยนจากพล็อตหรือโครงเรื่องของนิยายสมัยก่อนถ้าบังคับในอดีตอะไรอย่างเงี้ยไหมเพราะจริงๆอย่างอันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องคุณชายนะก็ดูเหมือนว่าเรื่องที่เป็นคุณชายอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเคยเห็นมา
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะเหมือนกันในนิยายยุคเก่า
มันมันก็ยังมีกลิ่นอายอย่าง
ค่ะ
กระท่อมไปติดกันอยู่สองคนก็ยังมีอยู่อะไรเงี้ยมันก็ยังมี
ก็ยังมีอยู่
กลิ่นอายของแบบนวนิยายสมัยก่อนๆเข้ามาผสมแต่ว่า
แต่ว่าก็ อืม
ด้วยวิธีการเล่าเรื่องของของคนสมัยใหม่มากกว่า
อืม คือเหมือนเราพยายามจะปรับให้เออเป็นนิยายแบบว่ารสคล้ายๆของเดิมแต่เราจะปรับให้มันง่ายขึ้นกับคน
ค่ะ มีความร่วมสมัยมากขึ้นด้วยแล้วก็อย่างอย่างเป็นความตั้งใจด้วยอย่างอย่างเรื่องที่เขียนเนี่ยคุณชายประวรรุตเนี่ยก็
อืม
คนคนดูแบบเอ๊ะทางเอกมันกล้าผิดยุคผิดสมัยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ตอนที่เขียนก็
อ่า
แอบตั้งใจอยู่นิดนึงด้วยว่าอยากคือเรารู้สึกว่าเรา อยากใส่อะไรที่มันเป็นถูกใจคนยุคใหม่เข้าไปบ้างนิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนางเอกก็จะแบบ
อืม ฮะ
ก็จะแบบกล้าคิดกล้าทำกล้าพูดอะไรประมาณเนี้ยค่ะซึ่งอาจจะแบบว่า
อ๋อก็คือให้มันขัดแย้งกับนิดนึง
ถ้ามีความขัดแย้งกับยุคสมัยของเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็จะถูกใจคนสมัยใหม่ว่าเออแบบเออแบบได้คือเหมือนกับ
อืม
อะไรอะ
อืม
ไม่ต้องให้ไม่ต้องลุ้นเหนื่อยมากอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็ก็จะใส่อะไรพวกนี้ลงไปบ้างแต่ว่าในกลิ่นอายของของบรรยากาศในเรื่องก็ยังเป็นยุคสมัยเดิมแต่ว่าพล็อตเรื่องหมายถึงว่า
อืม ครับ อ่า
บุคลิกตัวละครอะไรเงี้ยก็จะมีความสมัยใหม่ใส่สอดแทรกเข้าไปบ้าง
อ่านั่นก็เป็นต้องเรียกว่าเป็นพัฒนาการอย่างหนึ่งนะของแล้วก็เป็นเรื่องของสูตรสำเร็จเหมือนกันนะในการจะเขียนนวนิยายที่ถูกใจทั้งคนอ่านยุคเก่าแล้วก็คนอ่านยุคใหม่นะครับซึ่งนี่ก็เอ่อเป็นวงจรอย่างหนึ่งที่ที่มีให้เห็นของ ของนิยายที่อยู่ในยุคปัจจุบันนะแล้วก็มีส่วนส่งเสริมกับละครโทรทัศน์ด้วยนะครับ ซึ่งก็ต้องขอบคุณแขกรับเชิญในวันนี้ผมทั้งสองท่านมากนะครับ ที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับ สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ นี่คือทั้งหมดของศิลป์สโมสรนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดมีข้อติชมนะครับ ส่งมาได้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หก สอง ห้า เจ็ด นะครับ หรือที่ artclub at thaipbs dot or dot th หรือผ่านทางหน้า Facebook ของเราครับ พิมพ์ art เว้นวรรค club เว้นวรรคไทย พี บี เอส ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมและทีมงานพวกเราทุกคนหมดเวลาแล้วครับ ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ